เดี๋ยวดูย่าทำเดี๋ยวดูย่าทำ มา มาที่เนี่ยไม่แพง เนี่ยกุ้งเต้น60 บาท 60ครับ 100โอ้โห วันหลังมากินเดี๋ยววันหลังลูกพามากิน ไป หยุดหยุด ได้ได้เดี๋ยว เอากุ้งเต้นไปฝากหนึ่งถุง เอากุ้งเต้นไปฝากหนึ่งถุง ที่ว่า ที่ว่ากุ้งเต้นสงกรานต์ ครับ ฝากดี
เขย่าเหมือนไฮโลอะ <laughs> สูงต่ำอะ อุ้ย สูงต่ำ ยังเต้นอยู่เลยมึงกุ้งเต้นเขาต้องกินแบบเต้นๆเปล่า
ใช่อะดิ
คือน้ำลายทำไม
กระโดดเตะกล้องกูเลยนะ
เห็นปะล่ะ ยังไม่ได้ ไปยืนกินข้างนอก
เมื่อไรจะกินได้ มันก็ยังไม่ไอ้นี่ มึงลงมาถามป้าดิว่ากินได้เมื่อไหร่
เนี่ย
เออ นิ่งสงบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มากินครับ
มึงน้องไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มึงไปถามป้าเขาได้กินได้เมื่อไหร่ ทารุณกรรมสัตว์ ต้องเปิดแล้วรีบปิด เปิดแล้วรีบปิดอ่ะ ต้องรีบเปิดปากก่อน โอ้ยสงบแล้ว ตายแล้ว
อุ้ย อืม